โอ้โหไอ้เหี้ยเห็นแต่ไฟ อันนี้พี่ใช้รีโมทอยู่วะ
อุ้ยชิตตอนนี้นิก อุ้ยชิตชิตชิต ยังอยู่ ไปให้ได้เลยนะ
ไม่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 เวียนไม่เวียน
อุ้ยชิตไม่อยู่ ได้ อุบัติเหตุในวงการรถซิ่งเฉยๆครับไม่มีอะไร
อื่นปะวะ
เออลองหาแมปอื่นไหมพี่ นี่แปลว่า
พี่ถ้าเราลบ Content Manager แล้วเราติดตั้งใหม่อ่ะค่ามันจะอยู่เหมือนเดิมปะ เพราะตอนนั้นพี่ลบคือพี่ลบเกมอย่างเดียวไม่ลบคอนเทนต์ใช่ปะ
นิกระวังข้างหน้าเขาดิฟขึ้นมาแข่งกัน เราไปเขาด้วยเราไปเขา
เอ้ย
<laughs>
โอ๊ตถ้ามึงออกจากเกมแล้วพี่ขอดูหน้า setting มึงหน่อยดิ
ได้พี่
โอ้เฮียมันเลย
พี่ผมส่งพี่ ส่งหน่อยพี่ส่ง ลิงก์เลยส่งลิงก์เลย
แป๊บมึงไอโอ๊ตก่อนมึงเข้ากูขอดูหน้านี้ของมึงก่อน
ได้ไหนวะ
Setting Content Manager แล้วก็ออนไลน์
Setting Content Manager ออนไลน์
แล้วก็เมนูออนไลน์พี่
เอ้าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ print screen แล้วทำไมมันไม่ไปวะ โอเค
เอาพี่เขาไม่ได้ติ๊ก แต่พี่เขาเข้าได้ปกติไม่มีปัญหาใช่ไหมริวเพนตี้ แป๊บแป๊บแป๊บ ผมขยายหน้าจอแป๊บหนึ่ง
เราไปดิฟเซิร์ฟไหนครับผม
ครับพี่
ยัง โอเค โอเค
โอเค ขอให้กูได้เถอะรอบเนี้ยไอ้เหี้ยไม่ได้ไม่รู้จะพูดยังไงไรสัสไม่ได้กูถอดใจจริงนะไอ้เหี้ย
โหลดแป๊บนะครับ
เหี้ยไม่ได้ คุย เป็นที่เหี้ยอะไรวะทำไมกูไม่ได้อยู่คนเดียวเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ จะมี config เหี้ยได้วะ ออนไลน์พี่เขาไม่ได้ติ๊กด้วย
โอ้โห นี่หมุนไปที โอ้โห
เชี่ย
อันนี้รายการแข่งD1ไหมเนี่ยพี่ ยี่มุมมันเท่อะ ไปไหนอะ เรียบร้อย
อ๋ออ๋อไอโอ๊ตมึงดูอยู่ไม่ได้เล่นใช่ไหม
เรียบร้อย ไม่เล่นด้วยผมโหลดไอ้ที่เดี๋ยวเข้าไป เรียบร้อย DJI is calling
DJI Insurance How can I help you?
เดี๋ยวตัวหา mechanic โอ้โหไม่หนักกว่าเดิมแล้วนะ อ๋อ เราพอเรามันเบี่ยงไปแล้ว
เฮ้ย โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต
อืม
ขออีกอันหนึ่ง setting แล้วก็ Python app setting
จริงแล้วก็อะไรนะ
setting Assetto Python app setting
อ๋อ
แล้วก็ real penalty
อาเรียพินาตี้อ่ะ
port time out connection time out มึงเท่าไหร่อ่ะ
สองก็หก สอง
อีกอันหนึ่งหกปะ
สองก็หกใช่
ไอ้เหี้ยก็อันเดียวกัน อะไรวะ เออ ผมว่างั้น ผมว่างั้นนะ เดี๋ยวผมลองอะไรอย่างหนึ่งดีกว่า ไหนๆ ก็ไหนๆละ hotspot แม่งเลยไอ้เหี้ย เข้าได้นะว่า
ในเวลาดีฟรถ แต่แม่งหน่วงจัด โอ้โห เสียงรถแม่งโคตรดัง
เฮ้ย ไม่ได้เป็นที่เน็ตว่ะ ไอ้เหี้ยแล้วเป็นที่เหี้ยเนี่ย ไม่รถในเกมมันดูเยอะจังเลยอะพี่ผมเห็นจุดดำๆแม่งวิ่งกันเป็นยุงเลย โอ้โห
โอ้โหจะเบียดทำไมวะ ผมว่าคนเล่นจอยแล้วเข้ามาเล่นเซิร์ฟเนี่ยแม่งเหมือนเข้ามาแบบ นวดมือเล่นเฉยๆอะ จอยแม่งสั่นเลย จอแม่งสั่นเลยพี่ ผมลองปิดแล้วแม่งจอแม่งไม่ทำงานไปเลยพี่ ใช่ครับผมก็เลยเปิดไว้เลย ถ้าเป็น drift ลงเขาปกติมันไม่ค่อยเห็นมีผลแต่ถ้า drift อย่างเงี้ยแม่งโอ้โห มือชา โอ้โห drift ตัดหน้ากูแล้วกูล้มอีก ก็เกียร์สองแล้วกดคันเร่งค้างเดียวเลยแล้วหมุนเอาเดี๋ยวเลยนั่นแหละ ก็ชนทำไมวะ โอ้ รู้ว่ารถแรงไม่ต้องชนกูก็ได้ หึท่อพี่ท่อ ไฟท่อไฟท่อ เนี่ยที่ออกไงใช่ไหมพี่ เหมือนจะท่อนะ เพราะว่าพอมันแบบเหมือนรอบสูงแล้วปล่อยคันเร่งปุ๊บแล้วไฟออกเลย backfire backfire โอ้โหสะกิดสะกิด อย่างนี้ไม่ได้ยอมไม่ได้ อืมแต่แรงจริงพี่ยอมรับ อืมคนดิฟกันเร็วมากอะ ไอชาวบ้านที่อยู่แถวนี้นี่เขาไม่รบไม่รำคาญกันบ้างเหรอพี่แต่สนามนี้แม่งมีรถ30คัน อ๋อโอเค ได้30กว่าคันมาอยู่ไอ้เนี่ย อืม ต้องหาประกัน กันโดรน นี่ขับแบบมุมมอง first ตลอดเวลานี่มันปวดตามกันเนี่ย แบบ จริงพี่ ของพี่น่าจะปวดกว่าผมอีกอะ มีปวดมือมือไม่ชามาก อืม ครับผม